สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเจอในหนังสือเรียนธรรมชาติรอบตัวกันอีกครั้งนะคะ เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 21 นะคะ หน้า 21 เกี่ยวกับการเกิดฝน ฝนเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ โดยนำคำข้างบนมาเติมนะคะ มีคำว่าเมฆ น้ำ ไอน้ำ และก็ฝนใช่ไหมคะ วัฏจักรของฝนหรือการเกิดฝนเกิดมาจากน้ำระเหยเป็นไอน้ำนะคะ แล้วก็รวมตัวเป็นก้อนเมฆ เมื่อมันโดนความเย็นข้างบนเนี่ย มันก็ตกลงมาเป็นฝน ฝนก็จะตกลงมาในน้ำอีกครั้งนึงนะคะ ทบทวนอีกครั้งนึงนะคะ การเกิดฝน น้ำนะคะ เอาคำว่าน้ำมาใส่นะคะ ระเหยเป็นไอน้ำ รวมตัวกันเป็นก้อนเมฆนะคะ แล้วก็โดนความเย็นแล้วก็ตกมาเป็นฝนนะคะ นะคะ สำหรับวันนี้ในหน้า 21 คุณครูก็ขอจบเป็นแค่นี้นะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ